ฝากกดติดตามช่องกบวังน้อยด้วยนะครับ สวัสดีครับพบกับกบวังน้อยอีกครั้งฮะวันนี้พามาดู EV อีกแล้วครับท่านนะตัวนี้เป็นรถยกตู้คอนเทนเนอร์นะครับ นะเป็นแบบไฟฟ้า 100% นะครับ XCMG ตัวนี้เลยครับ XCS 4531E นะรถยกตู้หนักนะครับไฟฟ้า 100% นะเดี๋ยวเรามาดูพอร์ตชาร์จกันก่อนเลยละกันนะตรงนี้ก็จะเป็นส่วนที่เราไว้นะชาร์จแบตเตอรี่นะครับนะมีด้วยกันทั้งหมด 2 พอร์ตนะฮะตัวนี้เป็น Fast Charging นะใช้เวลาชาร์จประมาณ 80 นาทีนะครับนะชาร์จ 1 ครั้งทำงานได้ประมาณ 8-10 ชั่วโมงนะครับนะด้วยแบตเตอรี่ขนาด 423 กิโลวัตต์อาวส์นะครับก็ถือว่าแบตเตอรี่นี่ตัวใหญ่เลยนะใหญ่กว่าตัวรถแมคโครไฟฟ้าซะอีกนะครับเดี๋ยวมาดูนะ ช่วงชุดบังคับล้อนี่ก็เป็นแกนกระบอกไฮดรอลิกนะก็ใช้นะครับระบบไฮดรอลิกนะส่วนใต้นี้น่าจะเป็นชุด control Working Motor นะเห็นสายส้มๆนั่นแหละก็คือสายไฟนะครับนะตรงนี้เป็น counterweight นะสีน้ำเงินนะรถไฟฟ้าจะเป็นสีน้ำเงินนะฮะ ตีตา XCMG สวยงามนะครับตัวนี้น้ำหนักตัวรถรวมเนี่ยอยู่ที่72 ตันนะครับแล้วก็ นะพิกัดการทำการนะตัวนี้นะครับยกน้ำหนักสูงสุดได้ 45 ตันนะสามารถยกตู้สั้นตู้ยาวได้หมดนะทั้งตัว 20 ฟุตตัว 40 ฟุตนะครับ เดี๋ยวเรามาดู nameplate เขานิดนึงนะ มาดู rated power นะครับดูไม่ชัดเดี๋ยวบอกให้นะ rated power ตัวนี้ 200 กิโลวัตต์นะครับก็ตีเป็นแรงม้าก็อยู่นู่นอะนะครับ268 แรงม้านะครับตัว main motor ของเขานะครับสามารถนะยกตู้ stack กันขึ้นไปได้สูงสุดถึง 5 ชั้นเลยนะครับหรือ 15.1 เมตรนะครับ ตัวเพลานี่ก็เป็นของ Chrysler นะครับเยอรมันนะฮะ เครื่องยนต์นะไม่มีนะฮะเปลี่ยนเครื่องยนต์เป็นมอเตอร์ไฟฟ้านะครับและเปลี่ยนถังน้ำมันโซล่าเป็นแบตเตอรี่เรียบร้อยนะตัวนี้นะนี่คือบรรยากาศลานตู้ครับนะก็ถือว่าเป็นขวัญใจลานตู้ได้เลยนะครับนะเพราะว่า โอ้โหชาร์จหนึ่งครั้งใช้งานยาวๆเลยสุดยอดครับยังไงฝากไว้ด้วยกันกับช่องกบวังน้อยครับสวัสดีครับ